ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมมีมาอยู่ที่ หน้าด่านบ้านแหลม ครับ จะข้ามไปวัดดวงให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวก่อนจะข้ามไปผมจะ พาให้ดูบรรยากาศหน้าตลาดหน้าด่านนะครับ นี้ตม.ไทยต้องไปข้ามตรงโน้น ข้ามไปฝั่งโน้นก็คือ ด่านชายแดนไทยเขมรละ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง นี่ที่ด่านบ้านแหลม ให้ดูรอบๆ ตลาดเป็นยังไง ร้านค้าจะมีแต่คนกัมพูชานะครับ คนไทยมาขายก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ข้ามมา ก็เขาก็จะซื้อของกันเอง จะไม่ซื้อของไทย ไทยก็จะมองว่า ร้านขายของอย่างโทรศัพท์มือถือก็อาจจะเป็นแบรนด์ที่ต่ำอะไรประมาณนี้ ก็มองเป็นคนละค่าด้อยค่าไป ให้ดูตลาดนะครับ ด่านบ้านแหลมนี้ก็จะมี พวกเหล้าบุหรี่ ถ้าเป็นทางปอยเปตนี่ออกมาขายดังด่านบ้านเราไม่ได้นะครับผิดกฎหมาย แต่นี่มีเต็ม ตามร้านต่างๆ ของขายก็ส่วนมากก็เขมรทั้งนั้นแหละ ดูร้านตัดผมเขา ร้านตัดผมหลายร้านเลย คือ ตรงนี้คนข้ามแดนมันก็ไม่เยอะ เหมือนทางฝั่งโน้นครับ ก็เลยกลาย ว่า ทางปอยเปตมันเยอะเกินแต่นี่คนไม่เยอะ แต่เท่าที่เห็นลานจอดรถเมื่อสักครู่นี้ก็ ลานจอดรถก็เต็มอยู่นะครับ มาดูบรรยากาศ ทางนั้นก็เป็นด่านตม.
แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ คนที่ยังไม่เคยเห็นด่านตม.ทางเขมรว่าเป็นยังไง มีเซเว่นสองสาขา ร้านขายของ ทางโน้นเหมือนจะทำตลาดนัด นี่คือด่านบ้านแหลม ชายแดนไทย ทางนั้นเป็นที่ฝากรถคันละ 40 บาทต่อวัน ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะ มาคราวที่แล้วได้นั่งคุยกับลุงเบอร์ 13 น่าจะก่อนเลือกตั้งครับ รอบที่แล้ว <laughs> ได้คุยเรื่องการเมืองกันเนี่ย เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่อง กดกระดิ่งตัวบนไว้ให้ด้วยนะครับ